สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าปิยบุตรเดือดฟาดด้อมส้มพวกเด่นตาย ไม่หัดใช้สมองคิด วิจารณ์ก้าวไกลก็ไม่ได้ เนื้อหาใจความนะครับนายปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งเป็นเลขาธิการคณะก้าวหน้า ปิยบุตรได้ทวิตข้อความผ่าน X นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นปัญหาที่ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลไม่พอใจผมเนี่ย มาจากการไปอ่านพาดหัวของคลิปที่ตัดมาและผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งก็เอามาทวิตต่อ และพวกที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ไม่พอใจรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโดนฉีกหน้าก็เลยบานปลายกันออกไปโดยที่ไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าผมเนี่ยพูดว่าอะไรบ้าง เอาละครับผมจะสรุปไล่ความเห็นเป็นข้อๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ประการที่1ในรายการเนี่ยผมวิจารณ์ทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งรัฐบาล ทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลตอบคำถามที่ผู้ดำเนินรายการเขาถามมาถ้าหากจะเทียบจำนวนวิจารณ์ก้าวไกลเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ประการที่2ครับท่อนที่ผมวิจารณ์ก้าวไกลเนี่ยผมเสนอยุทธวิธีการต่อสู้ในสภาให้กับพรรคก้าวไกลว่าอย่าไปอภิปรายอย่าไปตอดอย่าไปด่าคุณเศรษฐาในลักษณะที่เคยทำกันมาในสมัยคุณประยุทธ์ เพราะว่ามันไม่ได้แต้มเท่าเดิมอีกแล้วนะครับมันต้องเปลี่ยนวิธีการเพราะว่าสมัยก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านเนี่ยคนไม่ชอบแล้วก็เบื่อประยุทธ์มากด่าแรงๆแบบนั้นมันได้แต้มครับ แต่รอบนี้มันคนละคนกันแล้วนะครับต้องหาทางค้านแบบใหม่ เรื่องมันก็แค่นี้นะครับแต่คนที่สนับสนุนก้าวไกลในโลก X เนี่ยมีเป็นจำนวนมากที่ไม่พอใจผม เริ่มจากอ่านพาดหัวข่าวพาดหัวคลิปที่บอกว่าเศรษฐาไม่ใช่ประยุทธ์ประกอบกับเจอผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเอาคลิปนี้เนี่ยแชร์กระจายขยี้ชี้นำก็เลยฉุนไม่พอใจเหมือนโดนฉีกหน้าในโลกโซเชียลโดยที่ไม่ได้ฟังให้ละเอียดไม่ได้ฟังทั้งคลิปว่าผมพูดอะไรบ้าง สรุปแล้วเนี่ยนะครับ พวกคุณไม่พอใจในเนื้อหาที่ผมพูด ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมวิจารณ์ก้าวไกลใช่หรือไม่ หรือว่าพวกคุณเนี่ยรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกว่าโดนผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยฉีกหน้าอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าโมโหที่ทำไมต้องเป็นผมที่ออกมาวิจารณ์กันแน่ยังไงแน่ครับแล้วพอไม่รู้จะออกยังไงก็เอาวะมาลงที่ผมซะเลยไปไกลกว่านั้นเนี่ยก็จัดการผลักให้ผมเป็นพวกเพื่อไทยแล้วสร้างทฤษฎีสมคบคิดบ้าบอคอแตกขึ้นมา ว่าผมเนี่ยหวังจะได้ตำแหน่งต่างๆของรัฐบาลหลังจากที่ไปออกรายการ Voice TV นี่ก็บ้าและก็เลอะเทอะกันไปใหญ่เลยนะครับไม่รู้จักใช้สมองคิดแบบเติบโตทางปัญญากันบ้างเลยนะครับ ไม่หัดใช้สมองหรือความจำไปดูเลยว่าความเห็นก่อนหน้านั้นของผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง กรณี Voice TV มาถึงขั้นนี้ คงต้องบอกให้ชัดเจนนะครับว่าผมเนี่ยจงใจปฏิเสธไม่ไปออกรายการ Voice TV ทุกรายการ มีทีมงานติดต่อมาหลายครั้งครับผมปฏิเสธทั้งหมดนั่นแหละครับถ้าจำไม่ผิดเกือบ2ปีแล้วนะครับครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นการสัมภาษณ์คุณวีระนันท์กันหาทางออนไลน์ ตอนที่ร่างรัฐธรรมนูญปลดล็อกท้องถิ่นไม่ผ่าน ซึ่งผมตั้งใจไม่ไปออกรายการ Voice TV อีกเลย สาเหตุเนี่ยมันมาจากจุดยืนเรื่องการทำงานของผู้ดำเนินรายการใน Voice TV จำนวนมากที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงนะครับ จนไม่สามารถที่จะไปออกรายการที่สถานีแห่งนี้ได้อีกต่อไป ในขณะที่คนอื่นๆของพรรคก้าวไกลเนี่ยยังไปออกกันอย่างสม่ำเสมอ แต่ทัวร์ก้าวไกลก็ยังใช้สติปัญญาแบบไม่เติบโตทางปัญญามาด่าว่าผมแสดงความเห็นแบบนี้เพราะว่าอยากจะได้งานทำที่ Voice TV ผมต้องขอโทษทีมงาน Voice TV หลายคนด้วยนะครับรวมถึงผู้ดำเนินรายการบางคนด้วยที่ผมยังนับถือชอบพอกันอยู่นะครับ สรุปอย่างนี้ ผมอยากชวนให้คิดกันระยะยาว ว่าเราจะถกเถียงประเด็นสาธารณะด้วยพื้นฐานแบบนี้กันหรือยังไงครับ เราจะไม่แยกแยะอะไรกันเลยแหละครับจะเอามาปนมั่วกันไปหมดแล้วก็ตีฟูในโลกโซเชียลอย่างนั้นแหละครับ ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลส่วนใหญ่ซึ่งมีอีกมากเนี่ยจะปล่อยให้ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลบางกลุ่มออกมาชี้นำความเห็นไปในทิศทางแบบนี้อย่างนั้นแหละครับ เราต้องการพรรคการเมืองที่มีผู้สนับสนุนที่ไม่ต้องติดอาวุธความคิดทางการเมืองกันเลยหรอครับ เราต้องการแต่ผู้สนับสนุนที่เป็นแฟนคลับเด่นตายยกพวกถล่มกันไปมาเอาแบบนี้แหละครับ นักการเมืองของพรรคก้าวไกลเนี่ยอยากจะเห็นผู้สนับสนุนของตนเป็นแบบนี้หรือเปล่า โดยไม่คิดที่จะสื่อสารอะไรเลยนอกจากจะกอบโกยเอา popularity อย่างเดียวเท่านั้นผมเห็นว่าปล่อยเอาไว้แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเรื้อรังและก็จะกระทบต่อสุขภาพประชาธิปไตยนะครับ แล้วที่สงสัยกันว่าทำไมผมจ้องวิจารณ์ก้าวไกลทำไมไม่วิจารณ์เพื่อไทยหรือวิจารณ์ให้หนักกว่าก้าวไกลบ้างเนี่ยที่สงสัยกันแบบนั้นเนี่ยคำตอบคืออย่างนี้ ผมมีความหวังกับพรรคก้าวไกลยังไงล่ะครับ ถ้าเกิดเราคาดหวังกับพรรคก้าวไกลเราก็จะยิ่งให้ความสำคัญยิ่งจะต้องวิจารณ์และก็ยิ่งต้องเสนอแนะด้วยส่วนที่ถามว่าทำไมไม่คุยกันภายในเนี่ยนะครับคำตอบคือผม ไม่ใช่คนในครับ ผมเป็นคนนอก ผมไม่มีช่องทางครับ ต่อให้ผมมีช่องทางคุยภายในได้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดผลสำเร็จตรงกันข้ามหลายเรื่องผมวิจารณ์ข้างนอกจนประชาชนและผู้สนับสนุนพรรคเนี่ยเขาเห็นด้วยพรรคก้าวไกลจึงเอาไปคิดทำนะครับ